รัฐบาลต้องตั้งงบประมาณแบบขาดดุลนะครับท่านประธานและการตั้งงบประมาณแบบขาดดุลต้องมีภาระดอกเบี้ยจ่ายแต่กลับนำเงินมาใช้กับโครงการที่สุรุ่ยสุร่ายในลักษณะนี้แทนที่จะนำไปพัฒนาประเทศแก้ไขปากท้องไปดูแลสวัสดิการให้กับประชาชนงบปรับปรุงภูมิทัศน์แบบนี้ไม่สามารถอธิบายได้บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยแม้แต่น้อย
เชิญครับท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ในฐานะกรรมาธิการครับ ท่านประธานครับ แต่เดิม พื้นที่ก่อสร้างไปยังเขตวังทองหลางบนที่ดินเจ็ดสิบเก้าไร่สองงาน หกสิบจุดเก้า ตารางวา และเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครม.ก็มีมติเพิ่มวงเงินก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณของโครงการนี้เป็น หกพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท พร้อมขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณครับ ออกไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจนถึงปัจจุบันก็ยังคงขยายระยะเวลาก่อหนี้ออกไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นการผูกพันข้ามปีงบประมาณเท่านั้นนะครับ แต่ยังบานปลายจนไม่อาจคาดได้ว่าจะสิ้นสุดในปีงบประมาณใด เนื่องจากโครงการนี้ครับท่านประธาน ทำไมผมต้องพูดผมต้องอภิปรายเพราะโครงการนี้จัดสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติ การพิจารณาด้านการจัดการงบประมาณครับ จึงควรต้องยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว แต่เมื่อพิจารณาตัวเลขแล้วครับ ผมไม่อาจจะเข้าใจได้ว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นกับโครงการนี้ ผมเคยสอบถามไปยังสำนักปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการประชุมคณะอนุกรรม อนุกรรมาธิการที่ดินและสิ่งก่อสร้างว่าการใช้งบประมาณขนาดมหึมาแบบไม่จบไม่สิ้นบานปลายต่อเนื่องในลักษณะนี้ ในอนาคตยังจะกล้านำพื้นที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไปใช้จัดนิทรรศการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไร แต่ผมก็ไม่ได้รับคำตอบครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับขอสไลด์ครับ สำนักปลัดกระทรวงทรัพย์ครับได้แจ้งวงเงินที่ต้องใช้ในโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ระยะที่สามผมย้ำนะครับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโครงการพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าเนี่ยนะครับเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อยหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ครั้งนี้ครอบคลุมพื้นที่ประมาณสามสิบไร่หรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ตารางเมตร งบ สี่ร้อยหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท แบ่งออกเป็นงบงานระบบประกอบอาคาร และงานระบบภายนอก นะฮะ หนึ่งร้อยห้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท และงบงานระบบต่อเนื่องจากระยะที่สองอีก ยี่สิบแปดล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท เมื่อนำงบที่เกี่ยวข้องกับงานระบบทั้งสองส่วนนี้ออกไป จะพบว่างบสำหรับการปรับภูมิทัศน์อย่างเดียวเพียวๆเนี่ยถูกจัดสรรเอาไว้สูงถึง สองร้อยหกสิบเจ็ดล้านหกแสนหกพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาท ผมเอามาหารเฉลี่ยครับ เฉลี่ยเนี่ยสูงถึง ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อตารางเมตร นี่งบปรับภูมิทัศน์นะครับ ห้าพัน กว่าบาทต่อตารางเมตร ผมเอามาเทียบให้ดูครับ โดยปกติครับท่านประธานครับ งานปรับภูมิทัศน์หรืองานภูมิสถาปัตย์รอบโครงการเนี่ยมักจะมีต้นทุนต่ำกว่านี้มากอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเลยครับที่ทุกคนรู้จักกันดีคือโครงโครงการสวนเบญจกิติครับ งบประมาณที่ใช้ก็เพียงแค่ สองพัน บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นครับ งานที่หรูหราที่สุดยังไงก็ไม่ควรเกิน สามพัน บาทต่อตารางเมตร นี่แหละครับ หลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นี่แหละฮะ ดังนั้นครับโครงการดังนั้นงบประมาณ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อตารางเมตรในการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโครงการนี้ ผมจึงจำเป็นต้องตั้งคำถามและชวนเพื่อนสมาชิกต้องตั้งคำถามร่วมกันครับว่า ด้วยกันครับไหนคือความพอประมาณไหนคือความมีเหตุผลไหนคือภูมิคุ้มกันที่ดีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รัฐบาลต้องตั้งงบประมาณแบบขาดดุลนะครับท่านประธาน และการตั้งงบประมาณแบบขาดดุลต้องมีภาระดอกเบี้ยจ่ายแต่กลับนำเงินมาใช้กับโครงการที่สุรุ่ยสุร่ายในลักษณะนี้แทนที่จะนำไปพัฒนาประเทศแก้ไขปากท้องไปดูแลสวัสดิการให้กับประชาชนงบปรับปรุงภูมิทัศน์แบบนี้ไม่สามารถอธิบายได้บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยแม้แต่น้อย หากยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ทั้งความพอประมาณความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีบนเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมที่เราเรียกกันว่าสามห่วงสองเงื่อนไข อัตรา สามพัน บาทต่อตารางเมตรก็ถือว่าแพงที่สุดแล้ว งบปรับปรุงภูมิทัศน์อย่างไรก็ตามควรอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านบาท ผมเอามารวมครับกับงานระบบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านห้าหมื่นสี่ร้อยแปด บาท งบรวมของโครงการนี้ทั้งหมดที่สมเหตุสมผลและพอจะเป็นไปได้จึงควรอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดล้านห้าหมื่นสี่ร้อยแปด บาทไม่ใช่ สี่ร้อยหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทอย่างที่สำนักปลัดกระทรวงทรัพย์เสนอมา ไม่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลยหรือยึดแต่ปากเท่านั้น ดังนั้นครับงบที่ขอตั้งในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน หกสิบล้าน สองแส นสี่หมื่นแปดพันหกร้อย บาท ซึ่งเป็นการก่อหนี้ผูกพันในปีแรกในอัตราร้อยละ สิบห้า ตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะมีการผลักภาระไปยังปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยอีก สามร้อยสี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนแปดพันห้าร้อย บาท จึงไม่สมเหตุสมผลเลยครับท่านประธาน และขัดต่อหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างชัดเจน โดยควรปรับลดงบประมาณของโครงการนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลง สิบแปดล้านห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามสิบเก้า บาท ให้เหลือเพียง สี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท แต่ในชั้นกรรมาธิการครับ เมื่อกี้ผมคำนวณแบบสมเหตุสมผล อ้างอิงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปเรียบร้อยนะฮะ แต่ในชั้นกรรมาธิการครับ กลับปรับลดเพียงแค่ เจ็ดล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ ผมจึงจำเป็นต้องขอให้สภาแห่งนี้นะครับ ปรับลดงบโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ระยะที่สามของโครงการพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่าเพิ่มเติมอีก สิบเอ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า บาท เพื่อให้การจัดสรรงบประมาณสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อให้โครงการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์องค์ความรู้เรื่องไม้มีค่าเพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน เป็นประโยชน์ของแผ่นดินสมชื่อจริงๆ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของผู้รับเหมาไม่กี่ราย ขอบพระคุณครับท่านประธาน